อันนี้พ่อเต้ย
พ่อเต้ยเป็นแผนกงัดเด้อบานนี่ จะงัดให้พี่น้องเบื้องหลังจากอันนี้แล้ว เอ้
ปัดแล้วก็งัดเอา
ยแม่นเบิดตัวนี้ครับ มีแต่หน่วยใหญ่งามๆเบิ่งจิงัดให้เบิ่งงามๆเลยบาดเจ๊เอ
เฮ้ย กองไว้เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง
อ โห
เอ้ย
เออคัก
ต้นนั้น
หน่วยเน่าก็มี
หน่วยตายเพิ่นหน่วยตายก็บ่เอาแล้วเนาะ
เออ อู้
โพด
เก็บได้กินโดนเด้อพี่น้องนี่
โพดโพเอาอีหลีเนาะมึงทีละ
พ่อเตยบ่อยากเฮ็ดแนวยาเพิ่นแตก
<laughs>
เก็บได้
เอ้
โดน
ย
คันจังสิอู้ย
มันบักอันนั้น
เออ
เพิ่นสิอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม
โอ้
หน่วยตายเพิ่นเอาถิ่มเอาแต่หน่วยเพิ่นอันนี้นี่ละ
โอ้ย
มันดินแห้งแห้งพี่น้องปีนี้ฝนบ่ทันโยดทันตกมาอยู่ครึ้มอยู่หักบ่ตกเนาะพ่อเต้ย
อืม
อยากให้ตกอยู่พี่น้องพอให้ได้เฮ็ดได้ออกแน่ อ้าว
เออ
สร้างฝนตกฝนลงมาหาบักหอยกาบซะก่อนพี่น้องหาหอยกาบกี่ซะก่อนแม่น
เออ ตัวลึกๆเพิ่นก็มี
เบิ่งทีละหม่องเดียวนั่นพี่น้อง เนี่ยมื้อนี้เนาะ
ตาบูลู
สองกระตาพี่น้องมาเอาประมาณสามสิบนาทีละพี่น้องนี่สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เสาร์วันที่สิบสองบ่พอเด้อ
จังว่าแม่นละ
สิบสองเนาะค่ะเนาะ
คันคันเดาบ่ผิดบัดนี้เด้อพี่น้อง
สิ
เอฟ ซี นักล่าเฮ็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป้าแต่ทุกคนมื้อนี้พามาหาบัก หอยอีกพี่น้องมองเก่าละ
พามาพามาหาหมกหอยกาบคือเก่าล่ะพี่น้องหม่องเก่าๆนี่เนาะ
มองกระต่ายดินตายเต็มตายล่ะพี่น้อง
<laughs> หมองมารอบก่อนนี่มื้อนี้ก็สิมาเอาบักหอยอีกคือเก่าพี่น้องในวันที่สิบสองมีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง
พูดฟังเสียง
เมื่อวานนี่ก็ไปงานบวชหลานพี่น้องมื้อนี้สิพามาเอาบักหอยกาบอีกเนาะ หอยกาบกี่พี่น้อง
เออขาวเอ้ยพูด
ให้พ่อเตยเพิ่นงัดออกเบิ่งให้สิให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง โซ่หน่วยเพิ่น
พูด พูดเออ
เป็นจิ้มจีมอยู่พี่น้องหลายหลาย
เออพูด
<laughs> เอาจักสองตานี่ก็สิพ่อมื้อนี้พี่น้อง
มือนี้มาสองตาพี่น้องมือนี้
แม่นเอามาสองตาเนาะ
เอฟซีเพิ่นสั่ง
เอฟ ซี นักล่าเฮ็ดอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องหอยกาบ
สามโลลอยเด้อพี่น้องถ้าสนใจ
<laughs> ขายทรงนี่ประมาณสามโลร้อยนี่ล่ะลองลองเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นมึง
บ่เคยจักเทียลองลองเบิ่งนะเพิ่นเบิ่ง เออ
ทรงเนาะโอ้ยซับเบิดแล้วเนาะพ่อเตยเอ้า
โอ้ยหน่วยใหญ่เลย
มาเบิ่งน้ำพ่อเตยงามๆเด้อพี่น้อง
เอ
หอยนี่หลายคักพี่น้องน้องหอยกาบกี่ลิ้นกระพันไปแล้วล่ะพี่น้อง
อ
มื้อนี้มาแต่เด็ก้
โอ
สิไปเก็บบักพริกคือเก่ามื้อนี้เนาะเอาหอยกาบก่อนพี่น้อง
นี่ เอาไปห้อยกาบ
แล้วก็สิไปเล็มบักพริกคือเก่าล่ะพี่น้องเก็บพริกแดงเนาะแกนพ่อเตยมันสิซับแตก
โอ้ขนาดเลย พูด บ่แล้วเห็นจุอันนี้มันแหละเพิ่งตีละพุ่นเอ้ย
เออ เสียมแขะแขะเอา สิซับหน่วยเพิ่นแตกเออ
เออพุ่น
บ่ค่อยแขะเอาก็บ่ได้
เก็บ ได้กินโดนเด้อพี่น้องเป็นเดือนก็ได้
เข้าง่ายเนาะมันเข้าง่าย
มันเป็นบักหอยไง ใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อ สามโลร้อย
เอ้ย
เฮ้ย
มาเอาเหมือนนั่นตาหนึ่ง
มื้อนี้เอามาสองตาเด้อพี่น้องมื้อนี้เออ
ว่าสิไปทางใหม่กะ ไปบ่ได้พี่น้องเต็มกระตาก่อน มื้อนี้
เอาเบิ่งมื้อนี้มองเดียวนี่อีกแล้วพี่น้องมองกระต่ายดินตายพ่อเตยมื้อน่ะเบิ่งผู้พี่เฒ่าเอ้ย
เอางัดออกมางัดอ้อกมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
โอ ยพี่เบิ่งติล่ะล่ะ เบิ่งติล่ะเอ้ย มาโพดแถวบักหอยจังแม่นบักหอยบาน สนใจสามโลร้อยเด้อพี่น้อง โอ้ย
ขนาดเลยเนาะ
เออ เอ้ยมาคักแถบาน
เออ
เอา
อีหยังคือโพดคือโพดแท้เนาะ
มื้อนี้พอเตยว่ากระต่ายดินตายมื้อนี้กระต่ายไปทางใดเอ้ยบานพุ่น โอ้ย ข้าเจ้าสิ
แค่เอาแค่เอาพี่น้องเบิ่ง
พูด บักหอยแมงภู
แมงภูยักษ์แมงภูใหญ่
บ่แมงภูเด้อพี่น้องแมงภู ดำปืดเลยพุ่น เอ้ยพี่ ติละเฒ่าเอ้ย
แมงภูยักษ์ นี่ก็แม่นหมดละพ่อเต้ย
นะ โอ้ พูด
คันเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มเอาอีหลีเด้ คันถูกหม่องเพิ่นเนาะอืม
เรื่องที่ละพี่ละ เออ
ถูกหม่องเพิ่น เพิ่นอยู่เป็นกลุ่ม
มีเป็นวังหม่องคือกันเด้อพี่น้อง
แม่น
อย่าสิว่าเพิ่นสิมีทั่วไปเด้อเห็นว่าจังสิ
เพิ่นก็อยู่เป็นจุดของเพิ่นเด้
เออโหละเป็นสันเป็นสันเลย
น่ะเบิ่งติแล้วน่ะ
เอ้ยพี่
น่ะ
แม่นเบิด
น่ะ
เออ
อุ้ย
พี่ เอา
มาคักมาแหน่แท้เอ้ย
เออพี่
พูดน่ะ
มึงติล่ะ เบิ่งเพิ่นพี่พี่น้อง เอ้ย เป็นบักหอยขัวบักหอยไง
นี่ ว่าไง บ่ค่อยบ่ค่อยก็บ่ได้แตก
เอ้ย หวดรถ อืม
บ่แม่นถูกหินบ่น้อ
บ่นี่ก็ถือมันมานี่ โอ้ยพี่มัน
จิ้มจิ้มเอามีดเอาเอาเสียมจิ้มเสียมแคะ เออ
เออ
บ่ค่อยแคะก็บ่ได้เพิ่นก็สิแตกคันเพิ่นแตกก็ย้านเพิ่นตายเนาะ
อย่าเพิ่นตาย
เพิ่นแตกก็ย้านเพิ่นตาย
โอ้ย
เอ้ย จิ้มไปหม้องใดก็แม่นอะ
นี่เน่า เออ เออ บักหอยจูบก็มีบาน
อือหอยจูบ ก็เอาเอาเบิดซุอย่างนั่นล่ะ
อ้ายมาคักแท้บาน
บักพริกแม่เตยก็กำลังต่อยอดกำลังดอกใหม่อีกพี่น้องแต่ก็ยังได้เล็มคือเก่าเนาะพ่อเตยยังได้เก็บคือเก่าเก็บส่งเฒ่าแก่เพิ่นคือเก่ายังมีหมากให้เก็บไปเรื่อยพี่น้อง
เออ แม่น โอ้ นะ
ยังมีหมากมีหน่วยให้เก็บไปเรื่อยบักพริกก็ได้ รอบหันก็ได้เจ็ดสิบกว่าโลอยู่พี่น้อง เทื่อละเจ็ดสิบแปดสิบกว่าโลอยู่บักพริกก็ได้เนาะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเขาเอ้ยเฮ้ย
อืม
นะ
ถอดยอดไม้แซวบักพริกก็ได้ มาดุนน้ำแม่เตยพอเตยยาวๆเด้อพี่น้องบักพริกก็ได้มันสิเก็บฮอดเดือนใดอีก ใส่สารเคมีหน่อยที่สุดละพี่น้อง
โอ้ เออ
พริกก็ได้
เฮ้ย
มื้อนี้มาเอาบักหอยกาบ
เออ เฮ้ย
สักก่อน เบิ่งแม่เตยสิเก็บใส่ตาหน่อยใส่กระตาเด้อบัดนี้
เออ
พูดนะพี่น้อง เบิ่งติล่ะหม่องเดียวนี่เอาเก็บมาแม่เตยเสียใส่กระตาบัด <laughs> หม่องเดียวกองจูนพูนเลยพี่น้อง บ่ว่าแต่ลอยเด้อพี่น้องหม่องเดียวนี่ <laughs> มันสิเป็นเท่าใดล่ะพ่อเตยมื้อนั้นก็เอามันสิเป็นพัน
ว้าย
โอ้ย โอ
โอ้้เป็ดสั่นเป็ดสั่นเลยดิเขาเอ้ย
เนาะ บ่แม่นส่ำหนึ่งเด้ บักหอยกาบ พ่อเตยเอาคราวเดียว หอยกาบกี้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ดซ้อนกะซ้อนเฮ็ดซ้อนซดแกงเฮานี่ล่ะ เบิ่งพี่น้องเอาคราวเดียว เป็นตาสะออนคักเลย เอ้ย สุดยอดคือเก่าสิให้
โอ้
เบิ่งพ่อเตยเพิ่นปัดเบิ่งบักหอยนี่พี่น้อง
ปาดงามๆให้พี่น้องเขาเบิ่งพุ่น
หอยกาบกี้มันเป็นตาสะออนแท้เด้พี่น้องพี่
เบิ่งที่ละพุ่น กากจากเห็นพี่
มองเพิ่นอยู่นี่
เอ
เออ
อ
พ่อเตยเพิ่นว่า สิปัดถ่ายรูปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพิ่นว่า อยากให้
ปัดออกดีๆถ่ายให้งามๆพี่น้องเขาเบิ่งสวยๆเลย ที่ละพุ่นเออ
มองเพิ่นอยู่พี่น้องเป็นจิ้มๆอยู่พี่น้อง โอน เป่าน้ำพร้อม
สวยพี่น้องเขาเบิ่งงามๆ
แม่นหมดเด้พี่น้อง
เออ เอ้ย
มีแต่บักหอย
ยิ้มเพียงไรเอ้ยอ่านเออพี่แม่เบิดพี่
เบิ่งทีละพี่น้องอยู่เป็นสันอยู่
เอ้ยพี่
นี่แม่นหมดเด้นี่
โอ้ย
แม่นเด้พ่อเตย
แม่นพี่
นี่
พี่แม่นเบิด
อืมแม่นหมดอโลดนี่พี่น้องเบิ่งทีละ
สิรูปให้พี่น้องเขาเบิ่งงามๆแล้วนี่พุ่น
มันบ่แม่นว่าเลี้ยงไว้เด้พี่น้อง
เอ้ย
มันบักหอยกาบกี้พี่น้อง
เออคักแฮง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งโอ้นี่นี่ยังมีตัวลึก
มี
ตัวเลิกตัวตื่น
ตัวเลิกตัวตื้นยังมีมี
เออ เฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งงามๆเลย
เบิ่งแน่ แม่นหมดนี่นี่
เออ
นี่ เป็นสองๆเลยนี่
พี่ แม่นเบิดพี่ ล่ะนี่คนละวันบ่แม่น
แม่น
มีเทิงเลิกเทิงตื่นเด้อพี่น้องบาดเฮ้ย
ตัวเพิ่นอยู่เลิกก็มี ดินถมเพิ่นเนาะ
เฮ้ย
นะ
แม่นเบิดนี่
แต่ในในในนี่นี่ห่วยบ่แม่นตามที่เห็นนี่เกือบห้าสิบแล้วนี่
ถ่ายรูปให้พี่เบิ่งน้องเบิ่งงามๆพี่แม่นเบิด
แม่นเลย นั่น <laughs> เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
เออ
<laughs> เบิ่งขนาดมือควดขึ้นก็ยังออกมานี่ โอ้ย จุดเดียวมองเดียวนี่ในน้ำมันแม่นเบิดอโลด
งามๆเลยบาด พี่แม่นเบิดว่าแต่บ่แม่นทีละ
แม่น
อืออ้าว ให้พี่น้องเขาเบิ่งงามๆ
อันนี้พ่อเต้ย
พ่อเตยเป็นแผนกงัดเด้อบาดนี่ สิงัดให้พี่น้องเบิ่งหลังจากอันนี้แล้ว เอ้
ปัดแล้วก็งัดเอา
ยแม่นเบิดตัวเดียว พี่ มีแต่หน่วยใหญ่งามๆเบิ่งสิงัดให้เบิ่งงามๆเลยบาดแจ๊ะ
เฮ้ย กองไว้เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง
เออ พูน
เออ
เออคัก
ต้นนั้น
หน่วยเน่าก็มี
หน่วยตายเพิ่นหน่วยตายก็บ่เอาละเนาะ
เออ อู้
โพด
เก็บได้กินโดนเด้อพี่น้องนี่
โพดโพเอาอีหลีเนาะมึงทีละ
พ่อเตยบ่อยากเฮ็ดแนวยาเพิ่นแตก
<laughs>
เก็บได้
เอ้
โดน
ย
คันจังสิอู้ย
มันบักอันนั้น
เออ
เพิ่นสิอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม
พูด
หน่วยตายเพิ่นเอาถิ่มเอาแต่หน่วยเพิ่นอันนี้นี่ละ
โอ้ย
มันดินแห้งแห้งพี่น้องปีนี้ฝนบ่ทันโยดทันตกมาอยู่ครึ้มอยู่หักบ่ตกเนาะพ่อเตย
อืม
อยากให้ตกอยู่พี่น้องพอให้ได้เฮ็ดได้ออกแน่ อ้าว
เออ
สามฝนตกฝนลงมาหาบักหอยกาบซะก่อนพี่น้องหาหอยกาบกี้ซะก่อนแม่น
เออ ตัวเล็กๆเพิ่นก็มี
เบิ่งทีละหม่องเดียวนั่นพี่น้อง
ได้หมองพ่อเตยหามือนั่นละ เออ
หม่องเดียวเดียวนี่ล่ะ
เบิ่งติล่ะเพิ่น
ก็สิอยู่เป็นจุดเป็นหม่องเป็นกลุ่มเบิ่งทีละพี่น้องนะ
กองกระจูนพูนเลยพุ่น
เออ
เออเป็นจันเป็นจันหน่วยหน่อยก็หน่วย
เออหน่วยหน่อยเพิ่น
หน่อยก็มีหน่วยใหญ่ก็มีเอ้ย
<laughs>
เบิ่งพุ่น
เพิ่นอันเห็นมื้อนั้นเพิ่นสะออนทีละ
เออ
ไปผัดก็แซ่บเนาะพ่อเตย
แม่น
ไปผัดไปอัน นี่
หอยแมงภู
ตำบักหุ่งเลยพี่น้อง
พุ่น เออพุ่น
แต่ว่าทาง อ่ะพี่น้องทางอันนั้นปีนั้นพาแม่แม่เตยพามา
อำเภอม่วงบ่
หา อำเภอม่วงบ่
แม่น
เราไปเฮ็ดแล้วว่าย่างคือบาร์บีคิวนี่เราว่า แซ่บเฮ็ดน้ำจิ้มมันเราว่าเรามาเอาจักเท่าใดรอบเด้
เอ้ ยพุ่น พุ่น
ปีนั้น เรามาเอาจักเท่าใดรอบ
หมองเก่าๆนี่ละพ่อเตยเพิ่นไปไสดอกนี่
อืม ขายดีคักเราว่าเราเอาไปย่างเฮ็ดน้ำจิ้ม
เออ
บาร์บีคิวหอยกาบแล้ว <laughs>
หอยหอยแมง
แซ่บแล้วว่าเขามักขนาดแล้วว่า
ก็อยากกินหอยแมงภู่พอเตยกินแต่หอยแมงภู่นี่ละ
แม่น เออ <laughs> แมงภูยักษ์ตัวนี้ <laughs>
อืม แต่ว่าเพิ่นอวดดีแท้เอ้ย
อุ้ย
เก็บมาโดนก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเป็นบักหอยขัวบักหอยเขาง่าย
แต่ว่า แต่ว่าเห็นอันหอยกาบใหญ่ทั้งอัน อันเพื่อนๆ YouTube นำกันเนาะพ่อเตย
แม่น
เพิ่นลงหอยกาบต่างประเทศ
หอยกาบมันก็โพดดอกแนวน่ะ เออ นี่
แม่เตยเห็นบักหอยกาบเพิ่นมันคือใหญ่คักแต่พี่น้องโอ้
คักแน่แท้
คนก็ใหญ่บักหอยก็ใหญ่เนาะ
อุดมสมบูรณ์
ส่อง
เออ
ส่องอันนั้นเนาะขอเอ่ยชื่อแหน่เด้อพี่น้อง แม่เตยก็ติดตามเพิ่นอยู่ตลอดพี่น้องอีสานฝรั่ง เบิ่งเพิ่นลงคลิปตลอดคือกันเนาะช่องนั้น
อืม อืม
แม่เตยละมักบักหอยกาบ
เอามาเปลี่ยนกันกับหอยกาบพอเตยเด้อขันมักของหน่อย
โอ้
เอ้
ยยาย
ยพี่
ของช่องอีสานฝรั่งอู้ยหน่วยเนาะพ่อเตย
อื อ
หน่วยของเพิ่นแหม
เอ้ย
หอยกาบใหญ่หอยกาบสิแม่นกาบอันนี้เฮานี่ล่ะมันหักใหญ่เนาะพ่อเตย
แม่น
ประเทศของเพิ่นมันใหญ่
ประเทศของเพิ่นใหญ่ ของไทยเฮาน้อยๆเบิ่งอีกคนเบิ่งนี่สิมีบ่ถามนี่
ยักษ์ใหญ่เลยตัวนั้น นี่แหละเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งกองจุ่มปูนมันสิเต็มตาหน่อยเฮาแล้วเด้พ่อเตย
นี่นี่แม่ อ้าย
สิเต็มตาหน่อยเฮาเอาเต็มตาตัวนี้อีกแล้วนี่
มันแม่นบ่ นี่โอ้ พูด
อืม
นะ
ใครอยู่เอากระตามาสองหน่วยพี่น้องมานี่
บ่กล้าเฮ็ดแฮง
ฮะ
ย้านเพิ่นแตก
เอาใส่กระตาตัวนี้เบิ่งให้มันเต็มตาหน่วยนี่ก่อนเฮา
เออ
เอายังเอากระตาหน่วยที่สอง อ้าวเต็มแท้แน่นอนล่ะตัวนี้
เออ
นั่น
พูด
นั่น <laughs> เต็มยังวะน่ะฮะ
อืม คักเอาโลดพ่อเตยคักเอาโลด
คุณ อ่า หน่วยกระตาหน่วยแหลกพี่น้อง
แต่นั่นแหละอยู่หม้องเก่าๆนี่ละบ่ทันไปไสอยู่
หน่วยแหลก หน่วยแหลกสิโลโพแห้งโพดแม่น <laughs> ที่เต็มตาเลย
อือ พูด
อู้
เฮ้ย
พูดอะ
อือ
มองดินทรายเพิ่น
เฮ้ยนะ
มองได้เพิ่นเป็นดินทรายเพิ่นก็เอาออกได้ง่าย
โอ้
พูด
เฮ้ยโอ้ยว่าแต่เบิดยังยังตัวพี่ โอ้
อยู่ในไตก้นกระตาก็มีบานบาด
มีเทิงหน่อยเด้อหอยจูบก็มี
อ้าว หอยจูบก็มีอ้าวหน่วยใหญ่ๆ
หอยจูบหอยขม
ใส่ใหญ่ๆหอยขมก็ได้เนี่ยแม่เตยมักอยู่
อืม เบิ่งติล่ะ
เชอรี่เพิ่นตายเนาะ
อืม
หอยเชอรี่ เชอรี่ตายตัวน่ะ
อืม อืม จีบจีบเลยละอืม
เออ บ่จิ้มบ่ค่อยจิ้มบ่ได้มันอันนั้น
แค่นี้แฮะ อืม
เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเบิ่งแม่นหมดเลยพี่น้องพุ่นน่ะเป็นดำๆอยู่
อืม
อู้ <laughs> มาคักมาแหน่แท้
เป็นอีกมือหนึ่งที่ยอมแพ้บักหอยแมงภูเลยละ
แมงภูยักษ์พ่อเต้ยอะ
อืม โอ้โห
บุ้
อืม
ยเจะแม่นเนาะพ่อเต้ย แฮงหาแฮงแต่หลายพี่น้อง
แห่งหาแห่งมวลแห่งตะหลาย
แฮงหาแฮงหลาย แฮงหลาย
มันนี่บ่กันนะครับมันมีบ่ล่ะ
เนี่ยมีนั่นเด้ทางข้างมันสิซับทิ่มเลยนั่นน่ะ
ว่าโอ้ ย เอ้
มันสิซับเพิ่นเลยนั่น
ย เอ้ยแม่นเบิด จักสิสาไปหม่องใดเด้อพี่น้องพูดน่ะ
แตกเบิดเลย
หมุนเบิด
พ่อเต้ย
มา
ดินมันแกนนี่หั่นนั่น
เอ้ ยพูด นะ
ดินแกน
จักพอเตยสิชนเอาท่าใดเว้ยพุ่น
ระวัง มันแม่นเพิ่นเบิดก็ยังวะแม่นเบิดค่อยๆแคะเอา
เอ้ ย เออจักสิคอยเลยครับพุ่น มันแนวมันอยู่คู่หม่องพี่น้องเสียมเดลงหม่องใดก็แม่นๆพอเตยก็เบิดปัญญาคือกัน
เสียดายเพิ่นน้อมันสับมันแตกเพิ่นเพิ่นก็ตาย
เออ จะตูนเพิ่นเออ
บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเป็นสันอยู่พุ่นน่ะ
พูดนี่ติล่ะพุ่น โอ้ยมาโพดแท้ล่ะ
พู้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มสิเต็มตาบัดนี้เอ
เออ เอ้ อผมงัดขึ้นเบิ่งพอเตยงัดขึ้นพุ่น
ย เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง
เออพูด
แม่นหมดอโลดเป็นดำๆอยู่พุ่นน่ะ <laughs>
ขันบ่ว่ามันอันนี้แน่สิเอาขาดผู้ที่มากวดเอานี่
ขาดบ่ขาดก็อันนี้บ่ได้ดินแกน
พู ด
<laughs> ขาดินแกนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พูดเออ
<laughs>
แม่นเบิด
อุ้ย
ก็โพดไปพุ่น
เป็นตาสะออนแฮงบัดนี้
สิเต็มตาละย่านในป่าที่มีแล้วละ
<laughs> หามือใหม่มือใหม่จั่งมาใหม่
มื้อนี้ มือไม่พอกันอีกคือเก่าแล้วแนวนี่พุ่น
ให้มัน สิได้เต็มตาแล้วพี่น้องตาที่สองก็ได้
เออ
อุ้ย
ละ
แม่นหมดเลยพี่น้องพู้นพู้น พู้นพ่อเต้ยเพิ่นออนซอนพู้น
เออสนไปเลย เออ
<laughs> ดุดไปว่าแม่นรถไถรถจกพู้น
เออ โอ้
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบ่ได้สับเสียมลงก็แม่นถูกโป๊ะโลด
ยที่ ซับบ่ได้ที่พี่น้องชวนเรา
<laughs>
พูดโอ้
สับไปหม้องใดก็โป๊ะตั้งแต่เพิ่น
พูด อืม พูด
เอ้ย ยอมแพ้อีก
นั่นนี่สิซับอยู่บ่นี่หึ
ยอมแพ้อีกคือเก่า
ฉันสิบ่ตายแค่วอยู่บ่นี่ เบิ่งสิชวนเบิ่งสิมีบ่ในนี่
ดินแกนพ่อเต้ยนะหั่น
แกนอยู่พุ่นที่ละพุ่น
เออ พู้นน่ะ อุ้ย
เอ้ย พุ่น เอ้ยจักเฮ็ดให้พ่อเตยเฮ็ดจังไดล่ะพุ่น พุ่น เอ้ยเป็นสั่นเป็นสั่นเลย
เฮ้ย
ให้พ่อเตยเฮ็ดจังไดล่ะแนวนี่ พุ่นเอ้ยพุ่น
เบิ่งนี่
โอ้ เอ้ยสาไปใช้ไปถือไว้พุ่น น้ำแตกจะเลยพุ่นเอ้ย โอ้คัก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 
เอ้ยเป็นบักหอยพี่น้อง
เป็นอีกมือนึงและละย่อมแพ้นี่ โอ้มาคักแถวบ้านนี่ เออหอย
แม่เตยบ่มีความสิเว้าเลยพี่น้อง มันหลายเกินคำบรรยายอีหลีเด้
พูดมึงที่ไรพูดแล้วพี่น้องพูด กูกวดไปน้ำดีซ่ามึงที่ไรแม่นเบิดได้เท่านี่
แม่น แม่นหมดยังวะ
อือ
บ่แม่นส่ำหนึ่งอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้เว้าโพดเว้าโพ
พูด เออ นี่เบิ่งเป็นสั่นเป็นสั่นเลยนี่
เอาหม้องเดียวมันก็เหลือแหละพี่น้องหม้องเดียว
จักเทียบจังได เต็มตาอยู่แล้วล่ะ
อือ หม้องเดียวบ่สิบ่มีหม้องใส่ละเนาะ
อืม แม่น พูด
สิได้ปาบักหอยหนีจากอีกคือเก่าล่ะพี่น้องสิ
นะ พูดนะ
ปาหนีอีกคือเก่า
พูดนะ เอ้
<laughs>
ย เอาว่าอยากสาธยายเลยบาน
ใส่ ใส่หน่อยก็มีเด้อนี่พุ่นนะ
พูด มึงเตี้ยแหละ
<laughs>
พูด เออ
โอ้แม่เตยเลยม่วนนำอยากบายนำเลย
เออ อืม
โพดโพบักโม่บักแตงยังวะพี่น้อง
เออ
บ่แม่นส่ำหนึ่งเลยบักหอย บ่ได้เว้านิทานบ่ได้เว้า ยกย่อปั่น
อืม
อันนี้เอาได้พี่น้องมันโพดโพอีหลีหอยกาบ
นะ
ไปย่างบาร์บีคิว <laughs>
อืม
เฮ็ดน้ำจิ้มบาร์บีคิวเพิ่นว่า
โอ้หอย
อือไปหม้องใดก็แม่นหมด
เฮ้ย
นะสับติ
จักเสียแต่ไหน
เป็นตาสะออนคักจั่งวะ เต็มตาแล้วล่ะพี่น้องนี่ เต็มตาแล้ววงตาที่สองพี่น้องตาที่สอง เดี๋ยวปลานี้บักหอยอีกคือเก่านั่นละ
อาจารย์แบบสักก้อนเถาเถาเอารอบหน้านี่มาเบิ่งนี่นี่
ปลาบักหอยนี้อีกคือเก่าพี่น้อง
นี่เตี้ยพุ่นละ
เบิ่งติละพี่น้อง
เออเสียแต่ไหน เสียแล้วบ่อยากสาธยายเลยพุ่น
เพิ่น เพิ่นออนซอนพี่น้อง
มันก็สาธยายไปแล้วล่ะมา
มันก็เต็มกระตาเพิ่นก็ยังอยากได้อีกอยู่พุ่นนะ
จักเสียจังไหนพุ่น อืม นี่เตี้ยละพุ่น
เพิ่นก็อยากได้ของเพิ่นพู้น
อืม
แม่นหมดอะโลด
โอ้ขอจูบกับปะนานบ่มีแต่หน่วยใหญ่เท่าเอ้ย
หน่วย อือ หอยจูบก็เอา
พูด หัวจูบก็หน่วยบักใหญ่เลยบาน
หอยอันก็เอา ใส่ใหญ่ๆสองหน่วยหอยจูบก็ได้
เออ ที่ละพุ่น
อุ้ยงะขึ้นมึงเนี่ย
โอเคเฮ็ดจังได
<laughs> เต็มตาแล้วพ่อเต้ย
สวัสดีครับมื้อหน้าพ้อกันไว้เด้อบักหอยนี่โพดแห้ง
เต็มตาแล้วพี่น้องพ่อเต้ยเพิ่นสะออนมึงเพิ่น
โพด
ยังอยากหาอีกอยู่เต็มตาก่อนมันบ่มีหม่องใส่แล้วนะ
โพด ที่ละละโพด โพดมีแต่หน่วยใหญ่บาง
เฮ้ย
เออ สิสวัสดีครับเพิ่นล่ะพี่น้อง พ้อกันอีกมื้อใหม่ โพด โอ้ย เห็นละ
ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในเสาร์วันที่สิบสองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าเตกผ้าหาบักหอยกาบคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าๆเต็มบุรูสองกระตาคือเก่าพี่น้องในมื้อนี้เนาะพ่อเตย
เต็มบูลู เวลาเวลาหาสัจจันเนาะพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็คือสิเมื่อเก็บบักพริกคือเก่าล่ะพี่น้องในมื้อนี้เนาะ
แม่น
สุด
ช่วงนี้คลิปบักพริกบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ